โอเคค่ะ ก็ขอกราบสวัสดีกับคนทุกคนทุกท่านกันนะจ๊ะวันนี้ก็เรามา แจกสูตรนะจ๊ะคนจ๋านี่สูตรอะไร เปอร์เซ็นต์การแตกของเกมสล็อตนะจ๊ะคนจ๋าใครสนใจก็คลิกลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะจ๊ะคนจ๋าสอบถามเอ็มมินได้เลยนะจ๊ะ มาจ้าวันนี้ไปเล่นเกมอะไรดีจ้าคนนี่โอ้โหเมนูแล้วก็คือ 95% ดีสาวบาร์ก็คือ 96% นะจ๊ะโอ้ยเล่นดีป่าวะ ลองเลยแล้วกันนะจ๊ะรออะไรล่ะ 96% เลยเด้อสาวบาร์นะจ๊ะหรือว่าแบบ Cocktail Night อะคนดูรู้จักปะ เอ้ยแป๊บหนึ่งนะคุณเน็ตไม่ค่อยดี เน็ตมันเป็นอะไรก็ไม่รู้ คนดูเรา Cocktail Night แล้วกันนะจ๊ะคนจ๋าว่าแตกดีขนาดไหน มันจะแตกดีป้าวะ มา ลองเลยแล้วกันวันนี้ก็มีทุนอยู่980 บาทนะจ๊ะคุณจ๋าวันนี้ก็ไปกันเป็น10แล้วกันนะจ๊ะ โอเคไหลนอกกันไปเลยเด้อ มันจะเป็นยังไงจ้าวันนี้ก็มา20มา4 บาทจ้า โอเคคุณดูยังไง ยังไงโอ้โหลูกแม่ ลูกแม่กล้องโตมาเฉย1,144 บาท เอ๊ะเท่ว่ะคนดู แม่งโคตร โคตรสุดจากคนดูจ๋า จังมันมาป้าวะเฮ้ยฟรีเกมแพ้เฉยคนดู ฟรีเขาเฉยเลยนะ โอเควันนี้ก็เอ้ยเฮ้ย วันนี้อะไรก่อนโอ้ยพูดไปไม่รู้เรื่องประเด็นไม่500 บาทสุดจับประบอกเลยนะจ๊ะ สุดจับประบอกเลยจ้าสาวยังไง ใครที่สนใจก็คลิกลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยเด้อใครที่เข้ามาดูคลิปแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ นะ จ้าวันนี้ก็ไม่660 บาทจ้าคนนะจ๊ะ แต่ยังไงจ้าคนต้องโตไม่665 บาท โอ้ยเอาเรื่องว่ะ เอาเรื่องว่ะคนดู ยังไงไม่20 บาทโอ้ย ไม่60 บาทจากคนจ้าก็ถือว่าได้อยู่นะถึงจะมาน้อยแต่ก็มาอยู่นะจ๊ะคนดู โอ้โห กล้องโตมาอีกแล้ว242 บาทคนดูจ๋า โอเค ซ้ำอันนี้มา62เข้าไป60 บาทคนดู มาเลยเป็นไงจ๊ะคนดูจ๋าแต่ดีปะล่ะ โอ้ยดูเปอร์เซ็นต์ได้นะจ๊ะคนดูจ๋า ใครไม่เข้าใจก็ไป แอดมินได้เลยจ้าคุณจ๋า โอ้ยมา รางวัล super mega 4,412 บาทคุณดู ใครยังไงจ้าคุณจ๋าตัวคุณก็แบบ มา มาไหม เงินรวมเท่าไหร่5,942 บาท โอ้โห คือแบบดอกเดียวรู้เรื่องเลยอะ ดอกเดียวรู้เรื่องเลยอะคนดู จังหวะนี้อะไรจะมาอะไรจะเกิดโอ้ยลูกแม่ มาไหมคุณดูจ๋า คุณดูจ๋าไม่52 บาทเยเท่บาทตัวไว มาคนเท่3,864 บาท ตัวไวก็มาแบบตึงตัดไม่3,972 บาทเด้อคุณโอ โอเคจังหวะนี้ก็มาบ้าวะมาคน10เอ้ย โอ้ยพูดอะไรก็ไม่รู้นะจ๊ะคุณดูนะ เอ้ย โอ้ยกำไร แบบ เน้นๆเลยนะจ๊ะกำไรแน่นๆเลยนะจ๊ะคุณดูจ๋าโอ้ยตัวไวมาอีกแล้วตัวไวมาอีกแล้วเป็นไงคนดูของเข้าไป990 บาทเอ้ย โอเคจังหวะนี้ก็ไม่48 บาทคุณดู ตัวคุณก็มาแบบไม่หยุดไม่หย่อนเลย คุณ10เข้าไป40ยังไงไม่168 บาทคุณดู มาเลยไม่280 บาทสาวสาวสาวยังไงไม่360 บาท โอ้ยต้นโตมาแบบ2,498 บาทคุณดู อะไรวะอะไรวะคุณดูจ๋า มาไหม มาหรือไม่มาต้องมาแล้วแหละต้องมาเร็วแหละลูกแม่ โอเคจ้าคุณดูจ๋าว่ายังไง มาไหม โอ้โห ไหลนอก ไหลนอกโคตรดีนะจ๊ะคุณจ๋าบอกเลย ไม่175 บาทคุณดูโอ้ยไม่325 บาท เยเทไม่2,440 บาทคุณดูจ๋าจังมันก็ไม่360 บาทนะสาวไม่100 1โอ้ย เงิน super mega นะคุณดูนะ4,585 บาท เรียกแม่คือแบบตึงจัดเลยอะนะคุณดูนะ แต่ทีเดียวคือแบบรู้เรื่องเลยอะคุณดู แต่ทีเดียวคือแบบรู้เรื่องเลยอะรู้เรื่องเลยอะ1,953 บาทจ้า โอเคค่ะคุณจ๋า วันนี้ก็ขอตัวหนีขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าเลยไปแล้วนะจ๊ะบ๊ายบายจ้า